พลกาญจนพัฒน์
ติดไหมติดไหม
เจ้าคณะตำบลหนองโรงและขอแสดงความนับถือคณะสงฆ์เจ้าวาด ในเขตตำบลหนองโรงทุกๆรูปนะ วันนี้วันที่ สิบเก้า เดือนเก้านะสิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด คณะสงฆ์ตำบลหนองโรงก็ได้ออกมาทำกิจกรรมสาธารณสงเคราะห์ และศึกษาสงเคราะห์ เป็นประจำทุกๆเดือนอยู่แล้วนะวันนี้ก็เป็นเดือนที่เก้าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ได้มาหมู่ที่เก้ากับหมู่ที่หนึ่ง เบื้องต้นเราได้แจกทุนการศึกษาไปแล้วสองทุนก็คือ ให้กับเด็กหญิงธัญพรพรหมชนะโรงเรียนห้วยสะพานม หนึ่ง แล้วก็เด็กชายอภิวัฒน์วงมนตรีป สาม โรงเรียนวัดห้วยสะพานตอนนี้ มาแจกของให้กับ มาแจกของให้กับนสนิมิตา บริสุทธิ์นะอายุสี่สิบห้าปี ป่วยเป็นวัณโรค ที่ก้านสมองนะวัณโรคที่ก้านสมองนะ อายุสี่สิบห้าปีวันนี้ก็ได้มา แจกของของแล้วก็เงินอีก สามพัน บาทนะ ช่วยเหลือ ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ด้วยกัน ที่ตกทุกข์และยากเจ็บไข้ได้ป่วยนะ วันนี้โยมวรินทร์ ชินสุวรรณก็ได้มาทำหน้าที่ ยูทูบเบอร์ให้กับคณะสงฆ์ตำบลหนองโรงเช่นเดิม นะ
ครับสาธุครับ
ญาติโยมท่านใดจะร่วมอนุโมทนาบุญร่วมบุญด้วยก็ได้นะหรือจะไปกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณวรินทร์ ชินสุวรรณใน YouTube ก็สามารถที่จะกดได้ตลอดเวลานะ
ครับ
อนุโมทนาบุญโยมเปิ้ลนะคุณชลดาไกลมีเนี่ยให้ทุนการศึกษาทุกเดือนเลยเดือนละ หนึ่งพัน บาท
สาธุสาธุครับ
สาธุ
สาธุ
จะพับได้ไหมจะพับได้ไหม จะพับ จะพับ จะพับ
อ๋อใช่นี่นี่นี่คน
ข้าวสาร
สารก็สาร
หอมหุงขึ้นหม้ออร่อยอร่อย
ใครได้
อันนี้นี่ไข่อาจารย์แสงนะ ไม่ใช่ไข่ไก่ อาจารย์แสงซื้อมา
อ่า ดีนะจ๊ะ
นะ เดี๋ยวให้พรนะนอกจากจะให้ของแล้วก็ให้พรด้วยนะ
พรรับพร
เออโยมพรรับพรนะ
ลูกสาวด้วย
เออ สาอัตลาคาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสาเพหิยาติปิ
สาธุสาธุ
โรคภัย
สุขภาพแข็งแรงนะ
เหมือนแม่เป็นนี้เลย
เนี่ยสาธุ
วันนี้ได้มอบทุนการศึกษา จำนวนสองทุนด้วยกันก็คือหนึ่งเด็กหญิงธัญพรพรหมชนะม หนึ่ง โรงเรียนวัดห้วยสะพานนะรับทุน หนึ่งพัน บาทนะอ่าขอให้ตั้งใจเรียนอ่าต่อมา
สาธุ
อภิวัฒน์วงมนตรี เด็กชายอภิวัฒน์วงมนตรี
หันหน้ามาทางนี้หนูหันหันหน้ามาหันหน้ามา ครับครับเอาเอาเอาหันหน้ามา หันหน้ามาทางกล้อง
เด็กชายอภิวัฒน์วงมนตรีป
ครับ
สาม โรงเรียนวัดห้วยสะพาน หนึ่งพัน บาทนะ
ผู้ใหญ่ไปไทยเนาะผู้ใหญ่
ขอให้ตั้งใจ
นี่แปลว่ารักเรียนแปลว่ามีปากกาติดแก้มด้วยแปลว่าเป็นคนชอบเรียน
อืมอ่าสาธุสาธุ
แล้ว
นะจะจบด็อกเตอร์เลยแน่
เออ
พันบาทเนี่ยเรียน
พันบาทเรียนให้
งานได้ก็หลงตึง
นั่งนั่งข้างบนก็ได้แต่ที่หญิงนะนั่งพอเพียบข้างบนนั้น
เออวันนั้นเนี่ย
ไอ้นั่งพอเพียบข้างบนนั้นเลย
นั่งวันนั้น
สามารถก็ได้ยืดยืดก็ได้แล้วแต่
เออนั่งวันนี้
เยืดเลยยืดป่วยป่วยป่วยผู้คน
โอ้ผู้ป่วยสารพัดโรคอาจารย์ ทำวันห้าหมอที่วันห้าหมอ มาหมดไม่ได้ห้าอย่างเดียวนะนนทำวันกลางโรงพยาบาล
อ่ะตอนนี้มาบ้านที่สองนะ อ่าก็คือคุณโยมสุวรรณสำราญวงศ์ อายุเท่าไหร่นะโยม แปดสิบนะไม่ได้ฝากธนาคารนะ
เขาทุนเขาทุน
อายุแปดสิบปี ร้อยแปดสิบเจ็ด ครับสองหมู่หนึ่งนะ ร้อยแปดสิบเจ็ดครับสองหมู่หนึ่งก็อายุแปดสิบ แปดสิบปีก็คือเป็นป่วย ป่วยเขาบอกว่าป่วยหลายโรค หลายโรค
หัวใจ
เบาหวานความดันเบาหวาน หลายๆโรคเลย เออวันนี้คณะสงฆ์นะ คณะสงฆ์ตำบลหนองโรงเอาของมามอบให้โยมนะโยมพิจารณานิดนึงนะ เออคือจะ นอกจากของนี้แล้วก็มีเงินอีกสามพันบาทนะโยมนะ ให้โยมเอาไว้ไปหาหมอ เอารับของ
ยังไม่มา
ได้ เอาวางไว้
ยังไม่มาอีกสององค์นะ ลังยอมยังไม่มาลังยอมยังไม่มา
เอาแล้วนะ ขอโยมแข็งแรงแข็งแรงนะ อ้าวเดี๋ยวรับพรด้วย รับของแล้วก็รับพรด้วยนะ สาอาทลาธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิตาหกาเปหิจาติขี
แรงนะโยมนะ
เป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนเป็นหนึ่งหมื่นปี
แข็งแรงนะสุขภาพดีจ้าจ้า อืมแปดสิบ
พอกินข้าวเลยก็ต้องนอนครึ่งวัน
เอา